พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม สนับสนุนโดยน้ำปลาสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด
พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมะให้สาธุชนทั้งหลายได้น้อมนำไปปฏิบัติตาม โดยมีเนื้อหาดังนี้ เรื่อง ศัตรูเป็นยากำลังเพิ่มบารมี เวลาเรียกคืนไม่ได้ การสร้างความดีเหมือนเก็บของดีไว้ตามแผนที่และกฎจราจรชีวิต ทำให้เรามีสติปัญญา รอบรู้ในกองการสังขารของเราเองโดยเฉพาะ รู้เท่าทันสภาวะธรรม ถ้าสภาวะธรรมเกิดขึ้นในการนั่งเจริญพระกรรมฐานแล้ว เราจะรู้ของจริงลึกซึ้ง ตื้นลึกหนาบาง จะรู้รอบขอบชิด รู้จริงรู้แจ้ง เห็นจริงเห็นแจ้ง ด้วยกาลเวลา กาลเทศะ กิจจลักษณะ รู้เวรรู้กรรม รู้การกระทำของตน อดีตที่เราทำมาแล้ว อนาคตเราคงจะไม่ทำอีกแล้ว เขาเรียกว่าปัจจุบัน ในเมื่อปัจจุบันได้อย่างนี้แล้ว อนาคตก็ดีด้วย การปัจจุบันสร้างความดี อนาคตก็ดีตาม ปัจจุบันสร้างไม่ดี แล้วอนาคตจะดีได้อย่างไร มันก็ไม่ได้อะไรเกิดขึ้นแต่ประการใด อันนี้เป็นเรื่องสำคัญสำหรับผู้ปฏิบัติมาก ขอให้สติเตือนใจไว้ เรามาต้องการพระกรรมฐาน เอาตรงนี้ให้ได้ก่อน หายใจให้ยาวๆ บางคนนี่ใจร้อน หายใจสั้น โมโหร้ายและฉุนเฉียวเก่ง ถ้าเราหายใจยาวๆ แล้วใจจะเย็น สติก็จะดี จะคิดอะไรทัน หายใจไวๆ แล้วมันจะคิดไม่ทัน ปัญญาไม่เกิด ปัญญาจะเกิดประเสริฐได้นั้น ต้องคิดช้าๆ ต้องหายใจช้าๆ ต้องกำหนดช้าๆ ให้มีสติ มีสัมปชัญญะ ให้รู้เท่าทันเหตุการณ์ปัจจุบัน ถ้าเรารู้เท่าทันเหตุการณ์ปัจจุบันแล้ว นั่นแหละตัวปัญญาแล้ว รอบรู้เกิดขึ้นแล้ว จะแก้ไขอย่างไร ในครอบครัวเป็นอย่างไร ก็จะเกิดขึ้นโดยเฉพาะ นี่สันติภาพอยู่ตรงนี้ สันติสุข มีความสุขและความสงบ เกิดแสงสว่าง คือตัวปัญญา มันทำให้เกิดความสงบ สงบทำให้ใจเย็น ในเมื่อใจเย็นแล้ว ความสงบก็เกิดขึ้นได้ชัดเจน ไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องคนอื่น เพราะคนเรานี่อุปสรรคเป็นครู ศัตรูเป็นยากำลัง ศัตรูทั้งหลายเป็นยากำลังเพิ่มบารมีให้เราดี อย่าไปโกรธศัตรู ตัวอิจฉาริษยานี่มันเกิดขึ้นแต่ตัวเรา เราเท่านั้นเป็นคนอิจฉา เขาจะอิจฉาเราอย่างไรก็ตาม เราอย่าไปสนใจกับเขา เพราะจิตคนละดวง มีสติมีปัญญาแล้ว ทำไมเราต้องไปคิดโกรธเขา ลงโทษเขา เขาจะด่าจะว่าเราอย่างไร จิตมันเกิดทางทวารหก เราก็ตั้งสติไว้ที่หู เสียงหนอ เสียงหนอ ผู้ปฏิบัติไม่ค่อยได้กำหนด จึงไม่รู้ของจริง ของจริงกำหนดว่า เสียงหนอ เขาด่าเรา เขานินทาเรา เขาว่าเราไม่ดี สติดีแล้วปัญญาเกิดแล้ว เราจะตัดออกไปเลย เราจะแยกรูปแยกนาม เสียงกับหูมันคนละอัน อย่าเอามาใส่ในจิตใจของเรา แล้วเราจะไม่โกรธเขา เขาจะลงโทษตัวเขาเอง เขาด่าเรา เขาอิจฉาเรา เขาก็ลงโทษตัวเอง ถ้าเราไปรับเอาอิจฉาเขามา เราก็เป็นบาปมากกว่าเขา ไปโกรธคนอิจฉา
สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทาน ย่อมชนะการให้ทั้งปวง